สวัสดีครับ พบกับช่อง ไอแอมภูกิจ นะครับ วันนี้ผมจะพาไปเที่ยวงานกวางหริภุญชัยนะครับ ที่ลำพูนนะครับ บ้านทากาดนะครับ ที่ตลาดนัด ก็เดี๋ยวพาไปชมเลยนะครับ ว่าเป็นยังไง ผมจะอธิบายคร่าวๆนะครับ ให้กับคนที่สนใจเพื่อนๆท่านใดที่สนใจที่จะเลี้ยงกวางนะครับ ขั้นตอนในการเลี้ยงการเพาะการทำอาหารในการเลี้ยงกวางนะครับ ว่ามันมีส่วนผสมอะไรบ้าง และวงจรชีวิตแบบคร่าวๆของมันนะครับ เป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลยฮะ อันนี้ก็เป็นกวางนะครับ จากผู้ที่เข้ามาร่วมชมงานเหมือนกันนะครับ เขาก็เอามาดูนะครับ มาคุยกัน เอามาเป็นประเด็นกันนะครับ ว่าเป็นไงบ้าง สวยไหมนะครับ ยังไงนะครับ ก็สนุกดีครับ ได้เห็นกวางที่เขาได้นำมาเปรียบกันนะครับ เอามาให้ดูกันนะครับ ตรงโต๊ะที่ท่านได้เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นกวางต่างๆนะครับ อย่างตัวนี้ก็เป็นกวางตัวเมียนะครับ บ้านเราเรียกว่ากวางแม่อูฐนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสตาฟเพื่อให้เห็นกิริยาต่างๆนะครับ อันนี้คือกำลังบินอยู่นะครับ เขาก็สตาฟไว้นะครับ มันก็สวยดีนะครับ ได้เห็นตอนมันบินจริงๆนะครับ อันนี้ตอนที่เอาปีกออกมานะครับ ตรงนี้เขาก็สตาฟไว้ แต่ตรงนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์นะ เพราะว่ามันปีกมันหักไปอันนะครับ ก็มีอยู่หลายตัวเลยนะครับ ผมจะค่อยๆยกมาให้ดูทีละตัวแล้วกันนะฮะ นี่ อันนี้ก็เป็นกวางตัวผู้และตัวเมียนะครับ ตัวด้านซ้ายคือตัวเมีย ตัวที่มีเขาคือตัวผู้ อันนี้คือกวางคีมนะครับ มันจะเป็นที่คีบด้านข้างนะครับ ซึ่งผมได้ถามที่เป็นวิทยากรดูนะครับ ว่าอันเนี้ยมันมีการเพาะพันธุ์ได้ไหม หรือว่าเลี้ยงได้ไหมนะครับ เขาบอกว่าตัวเนี้ยมันติดสัญญาไซเตสนะครับ ก็คือห้ามเลี้ยงนะครับ เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ นี่ฮะ อยู่ที่ดอยอินทนนท์เรานะครับ กวางตัวนี้นะครับ อันนี้มันตายแล้วนะครับ เขาเลยมาสตาฟไว้นะครับ ให้ได้ดู อันนี้เป็นกวางสามเขานะครับ เป็นพวกประเภทสวยงามนะครับ เวลามันชนจริงๆมันจะไม่สู้นะครับ กวางพวกนี้นะครับ แต่ก็สวยฮะ ดูเขาสามเขา ในบ้านเราก็จะนิยมเลี้ยงกวางแบบธรรมดานี่แหละครับ เพราะว่ามันชนได้นะครับ เป็นเขาแบบธรรมดานะครับ แต่ถ้าเป็นเขาคู่แบบนี้ฮะ เนี่ย
ครับ อันนี้อยู่อะหยังก็ดอยเฮาเนี่ย
กะบ้านเฮานี่กะ บ่ใช่ว่า
ม่อนแจ่มครับ ดอยอินทนนท์
อ๋อ อันนี้ก็ยังมีอยู่ครับ เป็นฮ้องกวางหยังครับ ด้วงอะหยัง กวาง
คีมครับ แต่อันนี้มัน
อ๋อ ติด ด้วงคีม
ติดไซเตส ติดเนื้อเลี้ยงเนื้อ
อ๋อ ติดสัญญาไซเตสเลี้ยงบ่ได้ อ๋อ เลี้ยงบ่ได้ แล้วถ้าเฮาเพาะได้ก่อ บ่ได้
ผมบ่แน่ใจ๋สัญญานะครับ ต้องไปดูเรื่องมันครับ แต่ถ้าเกิดเป็นของก็ได้อยู่แหละ
เนาะ
แต่ต้องเอาอย่างว่าสืบหาให้ได้ครับว่า
เอามาจากไหน
แม่นครับ
เอาเป็นว่ามันเพาะได้นะครับ แต่ว่าต้องสืบหาว่าเอามาจากไหนนะครับ พอสืบไปสืบมามันก็มาจากป่าอยู่ดีนะครับ ก็ติดอยู่ที่ข้อแรกเหมือนเดิมนะครับ ที่ว่าสัญญาไซเตสเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นกว่างนี่ก็ได้รับการคุ้มครองนะครับ ที่ผมกำลังถืออยู่นี้เรียกว่ากว่างเฮอร์คิวลิสนะครับที่ญี่ปุ่นนี่นิยมกันมากเลยนะครับ กว่างประเภทนี้นะครับจะใช้ระยะเวลาในการเติบโตเนี่ยถึง 2 ปีนะครับ กว่างบ้านเราแค่ปีเดียวนะครับ อยู่ในดิน 9 เดือนนะครับ แล้วก็อยู่ขึ้นมาเป็นกว่างเนี่ย3 เดือน แต่ตัวเนี้ยมีอายุ 2 ปีนะครับเลี้ยงนานกว่านะครับแต่มันจะไม่ชนนะ มันไม่สู้ มันเป็นกว่างสวยงามนะครับ บ้านเราก็นิยมที่แบบว่าชนกันนะครับ เป็นกีฬาชนกว่างกันนะครับ ก็เอาเป็นว่าบ้านเรานิยมแบบเขาปกตินะครับ เขาคือบนล่างนะครับ พร้อมเข้าห้ามหันกัน
ถ้าท่านบ่ตากเดี๋ยวมันจะกลายเป็นดินกว่างกินแล้วบ่ใหญ่แค่นะครับมาบอกอีกหน่อย
ครับเมื่อผมฟังผู้บรรยายนะครับ หรือว่าอาจารย์เข้ามาให้ความรู้ ผมจะอธิบายให้กับผู้ที่สนใจเลี้ยงกว่างในเบื้องต้นฟังก่อนแล้วกันนะครับ จากการที่ผมได้นั่งฟังบรรยายมานะครับ รวบยอดเลยนะครับ ก็คือการเพาะเลี้ยงกว่างเนี่ยครับคือตามวงจรเนี่ยวิถีชีวิตของมันเนี่ยคือมันจะอยู่ในดินเนี่ย9 เดือนนะครับ อายุของมันคือ 1 ปีนะครับ มันจะอยู่ในดินอย่างเดียวเลย 9 เดือนนะครับ โดยที่อาหารของมันเนี่ยก็จะเป็นขี้เลื่อย เป็นขี้วัวอะไรพวกนี้เดี๋ยวผมจะพูดอีกทีหนึ่งแต่เอาวงจรชีวิตมันก่อนว่ามันมี keyword อยู่ตรงไหนนะครับเริ่มแรกเลยนะครับ เริ่มจากการผสมพันธุ์ของมันเนี่ยผสมพันธุ์5 วันถึง 7 วันแล้วก็วางไข่ ในตรงเนี้ยเมื่อมันเอาไปเราเอากว่างมาผสมพันธุ์กันนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็จะเอาแม่กว่างเนี่ยมาวางไข่นะครับ พอวางไข่เสร็จปุ๊บ 15 วันมันก็จะเป็นตัว L1 นะครับ ที่เป็นตัวเล็กๆนะครับอยู่ที่ L1 พอ L1 เสร็จปุ๊บอีก 30 วันก็เป็น L2 keyword ของมันอยู่ที่ L3 นะครับทำไมถึงต้องให้ความสำคัญกับตัว L3 เพราะว่าถึงวงจรตรง L3 แล้วเนี่ยเราจะรู้แล้วครับว่าตัวไหนคือเพศผู้และตัวไหนคือเพศเมียนะครับ เดี๋ยวผมจะลงวิดีโอให้ดูว่ามันมีวิธีดูยังไงนะครับ ในช่วง L3 นี้นะครับ
ลายตัววีนะครับมายืนจุดให้ดู
ผมจะศัตรูพืชหลังเก็บเกี่ยวนะครับ เป็นก่อนเก็บเกี่ยวแต่
นี่
อันนี้ตัวผู้ตัวแม่
มันก็บ่ถึงขั้นรุนแรงนะครับ
นี่ปูครับ ปูจะมีจุดสีน้ำตาลอยู่
ครับ
นะครับ
ส่วนมากมันมาหมูหันเป็นเขาเรียบร้อย
อ๋อผู้มีชุดสีน้ำตาลอยู่
ครับ
คือมาโดนโจรจากขั้วสองอย่างนะครับ
ถ้าเป็นตัวเมีย
มันถึงสูญพันธุ์กวางแม่ซ้ำหายใครเต็มโต๊ะขั้วลำ
ตัวนี้ ตัวเมียจะมีครับ
ปลากันเก็บกวางแม่มาคั่วทำน้ำพริกมดมาเดียว
อืม
ในป่า
พอผ่านช่วง L3 ไปแล้ว มันก็จะเป็นระยะที่ทำโพรงแล้วครับ มันต้องมีการแยกออกมา อย่าให้มันอยู่กันแออัดมากเกินไปนะครับ เพราะว่า มันจะทำให้การเจริญเติบโตของกว่างเนี่ยมันไม่โต มันไม่สมบูรณ์นะครับ พอมันไม่โตไม่สมบูรณ์เวลาเราเอาไปชนเนี่ยมันก็สู้เขาไม่ได้ มันก็อ่อนแอนะครับ เพราะฉะนั้น หลังจาก L3 เสร็จปุ๊บแยกนะครับ แยกตัวเมียออกไปไว้อีกที่หนึ่งแล้วเอาตัวผู้เนี่ยเอามาขุนนะครับหมายความว่าให้อาหารเต็มที่นะครับ เปลี่ยนให้อาหารบ่อยๆนะครับ เมื่อดูว่ามันมีขี้เยอะหรือเปล่าอะไรยังไงนะครับ หลังจากเข้าสู่ระยะทำโพรงอีก 180 วันนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นระยะดักแด้นะครับ ตามในคลิปนี้เลยครับ ระยะดักแด้ อันนี้เป็นระยะดักแด้ ว้าว จากนั้นถ้าเราไปตำใส่หัวมันนี่มันจะเบี้ยวอ่ะ เบี้ยวเลยมั้ง
บ่เบี้ยวครับ บ่เบี้ยว
อันนี้คือบ่เบี้ยวละ บ่เบี้ยวละ
แข็งแล้วครับ นี่แข็งแล้ว
แสดงว่าถ้าเป็นระยะก่อนหน้านี้ถ้าตำก็คือเบี้ยว
ถ้าขาวอยู่กะ
อ๋อ ถ้าขาวอยู่ไปตำใส่มันก็เบี้ยว บ่งามละนี่เนาะ
อันนี้แดง
โอ้ เนาะ ไม่ไงต้องเดือดไผ่ไม่โจนตัวไหนเนี่ย
มันก็มีกะ
<laughs> ก็จะเป็นตัวดักแด้เลย ตรงนี้จะไม่กินอาหารแล้วนะครับ หมายความว่าเราให้มัน กินอาหารสะสมอาหารมา เยอะละนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในระยะดักแด้ พอทำโพรงไปเป็นดักแด้ปุ๊บเนี่ย จะเข้าดักแด้ประมาณ 25 วัน นี่คือใกล้แล้วนะครับ พอมันขึ้นดักแด้นี่คือใกล้เป็นตัวกว่างแล้วนะครับ พอมันเป็นดักแด้ปุ๊บก็เป็นกว่างแล้วครับ แต่เป็นระยะพักฟื้นนะ ตัวนี้จะเป็นตัวอ่อนนะครับ หมายความว่าของเขายังกว่าง เขาอะไรพวกนี้ยังไม่แข็งแรงนะครับ นั่นโดนนี่หน่อยเนี่ย เขาอะไรมันก็ยังจะไม่สวยนะครับ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปให้มันโดนกระแทกอะไรมากมายนะครับ พอมันเป็น ผ่านจากระยะพักตัวไปเนี่ย ก็จะเป็นตัวเต็มวัยนะครับ 90 วันนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ต่อไปนะครับ ผมจะพูดถึงเรื่องอาหารนะครับ คือการเลี้ยงกว่างเนี่ยมันมีแค่สองอย่างนะครับ คือเราแยกเพศเป็นนะครับ มีการแยกกว่างเป็น เราก็ต้องทำอาหารให้มันเป็นนะครับ คืออาหารเนี่ย ถ้าเราไปซื้อเขาอย่างเดียวมันก็แพงนะครับ เพราะว่าผมเห็นถุง นิดเดียวนะครับ มันก็ 200 กว่าบาทนะครับ 180 200 บาทประมาณนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำเองได้มันก็จะถูกครับ อย่างนี้ฮะ จากสูตรที่อาจารย์เขาให้มาก็คือ 311 นะครับ 3 นี่คือขี้เลื่อยนะครับ ขี้เลื่อยก็จะเป็นขี้เลื่อยที่มันละเอียดละเอียดหน่อยครับ พยายามหาให้มันได้ละเอียด ขี้เลื่อยที่ละเอียดก็ตีเป็นว่าเอาเป็นขี้เลื่อยฉำฉาเลยแล้วกันครับ เพราะว่า สารอาหารหรือว่าความ คุณค่ามันค่อนข้างจะสูงนะครับ ขี้เลื่อยเนี่ยเป็นไม้เนื้อแข็ง นะครับ เพราะฉะนั้น ตรงไม้ฉำฉานี่น่าจะดีที่สุดแล้วครับ หรือว่าต้นก้ามปูนะครับ น่าจะดีที่สุดครับ เอามา ฉำฉาสามกระสอบนะครับ ขี้เลื่อยนะครับ ขี้เลื่อยต้นฉำฉาสามกระสอบ แล้วก็ หนึ่ง หนึ่ง อันนี้ก็คือขี้วัวนะครับ ขี้วัวบดละเอียดนะครับ ไม่ผ่านโซดาไฟนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังด้วยนะครับ โซดาไฟไม่ได้นะครับ โรงวัวนมไหนที่เขาใช้โซดาไฟและเขาไม่ได้แยก ไม่ได้ทำให้มันย่อยสลายเรียบร้อยนะครับ ก็ต้องควรหลีกเลี่ยงนะครับ ใช้เป็น ขี้วัว ที่ปราศจากโซดาไฟนะครับ โม่ละเอียดนะครับ1กระสอบนะครับ ตอนนี้ได้มานะครับ3กระสอบคือ ขี้เลื่อยละเอียดนะครับต้นฉำฉา1คือขี้วัวนะครับ โม่ละเอียด1กระสอบ และอีก1เนี่ยก็คือ แป้งครับ เป็นโปรตีนประเภทแป้งนะครับ ก็คือเป็นหัวรำเป็น พวกแป้งสาลีครับเขาเรียกว่าแป้งสาลีเนาะ1กิโลนะครับ3 1 1แป้ง1กิโลนะครับเอาสามารถเอาข้าวเจ้าข้าวเหนียวมาบดให้มันเป็นแป้งได้นะแล้วก็ผสมลงไปครับ แล้วพอเราเอาผสมกันเสร็จนะครับแล้วก็เอาไปหมักนะครับ ใช้เวลาหมักประมาณ6เดือนนะครับ มันมีการกลับพลิกกองมันเหมือนทำปุ๋ยหมักเลยครับ ของพวกนี้ครับเหมือนทำปุ๋ยหมักเลยครับพอมันกลับไปกลับมาทำให้มันมีความชื้นอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะครับ ทำให้มันมีความชื้นอยู่ตลอดเวลา พอมันมีความชื้นเรียบร้อยเสร็จปุ๊บนะครับ ก่อนที่เราจะเอาไป เพาะเลี้ยงกวางเนี่ยเราต้องเอาไปตากแดดนะ keyword สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเอาไปตากแดดเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อ พวกเชื้อราพวกอะไรต่างๆนะครับเพราะว่ากวางเนี่ยถ้ามันโดนเชื้อราอะไรพวกนี้มันก็ไม่แข็งแรงครับ เวลาไปชนก็แพ้เขาเหมือนเดิมนะครับ เราทำเพื่อให้มันชนะนะครับ เพราะฉะนั้นเอาไปตากแดดนะครับ เอา อาหารที่เราทำไว้เมื่อมันได้6เดือนแล้วเนี่ย มันค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าอะไร มันย่อยสลายมาแล้วเนี่ยมันเราถึงจะเห็นด้วยตาเปล่าแล้วว่ามันย่อยสลายมาแล้ว พอเราไปตากแดดปุ๊บเนี่ย มันก็จะแห้งครับ มันก็จะแห้งในระยะเวลา6เดือนนี้ พอตากแดดเสร็จปุ๊บเราเอาเก็บมาใช้ แล้วเราจะใช้ยังไง วิธีใช้ก็คือ เอาที่เราตากแดดไว้นะครับ เอามา ใส่ ภาชนะที่เราจะเอาเลี้ยงกวางของเรานะครับ แต่เราต้องพรมน้ำให้มันมีน้ำด้วยนะครับ ตอนนี้เราจะใช้แล้วไง เราต้องพรมน้ำให้มัน มีความชื้นนิดหน่อยนะครับหมายความว่าเอามือบีบมา มันก็ต้องแตกอยู่ดีนะครับหมายความว่าให้มันมีความชื้นนะครับแล้วกวางก็จะเข้าไป เอากวางเข้าไปเลี้ยงอยู่ในนั้นเลยนะครับ ให้เขากินนะครับให้ผู้ที่จะเลี้ยงเพาะกวางสำหรับชนนะครับ ก็จะต้องมีการขุนให้มันได้ขนาดให้มันได้กำลังนะครับ ให้มันได้ศักยภาพที่สูงที่สุด อันเนี้
ฟ้าสั่งผมแน่นอน
ยผมให้หัวอันเนี้ยมันยังต้องมันหมุนได้เพราะอะไร
ครับ โอ้เวลากวางมันชนกันนะครับมันไม่ได้อยู่ตรงๆแบบนี้ครับ
ทำไม เออเออเออ
มันจะไต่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 ไปพอมันไต่ปุ๊บคนจนก็จะปิ้นขึ้นมา
นี่นะครับ รู้จักมีฟ้าสั่ง
อ๋อคนจนคือใครมีผมก็แห่งไปหนึ่งอ๋อ
คนจนก็จะปิ้นมาครับครับใช่ครับก็จะ
จะต้องช่วยกัน
อันนั้นกันใช่ใช่
อ๋อหรือว่าต้องงัดเฮงกันด้วย
แล้วก็ มันอยู่ที่เทคนิคตัวเองอันนี้เต้าที่ฟังคนมานะครับเนาะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้อันนั้นกับเรื่องโจรนะฮะ
อ๋อ อ๋อนี่คือเรื่องของการโจรละ
นี่ก็จะเป็นตัวเมียนะครับเนาะ ตัวเมียใส่ไปเอาผ้า
อ่า
ยัดไว้ แล้วก็
เสียบไว้
เสียบไว้นะครับเนาะ
โอเคอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบหนึ่งของกรฮื้อจน
นะฮะก่อนจนเพิ่นก็จะเอาตะปูมา
มาแนบกัน
จมก่อนนะฮะบางก้อนก็จะมีสองอันแต่มีสองตัว
อ๋อ
ก็ประมาณ
แต่ผมชอบมันหมุนได้นะผมว่าโอ
ครับพอหมุนปุ๊บอย่างที่บอกนะครับมันจะไปเรื่อยนะครับเนาะมันก็จะหมุนให้มันขึ้นมา
เค พี่ ว่าตัวได้เปรียบ ตัวที่อยู่ลุ่มกับตัวที่อยู่บนได้เปรียบ
โอ้แล้วแต่
แล้วแต่เลยเนาะ
เลยครับนะ
จะสังเกตเห็นรอยที่เขาทำขึ้นมานะครับเป็นจุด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 อย่างนี้นะครับ เขาทำเพื่อให้กว่างเนี่ยเกาะนะครับแน่นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดการงัดกันขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วเนี่ยหน้ามันจะยกครับแล้วมันจะลอยมันจะหลุดจากกรลงไปนะครับหรือว่าหลุดจากขอนไม้ลงไปนะครับเพราะฉะนั้นต้องทำที่จับให้มันด้วยนะครับโอเค การชนกว่างนะครับมันไม่ได้มีแค่การชนนะครับมันยังรวมไปถึงศิลปะนะครับต่างๆที่มาเกี่ยวข้องนะครับอย่างที่ผมจะให้ท่านดูตรงนี้ก็คือ จะเป็นไม้ผันกว่างนะครับหรือว่าเป็นไม้ที่เอาไว้ตรวจสอบว่ากว่างเราเนี่ยสู้ไหมสู้ไม่สู้นะครับแต่ตรงนี้จะเป็นที่ปักนะครับเป็นหลักปักกว่างนะครับดูสิครับแค่หลักปักกว่างเนี่ยมันก็ไม่ธรรมดาแล้วครับเนี่ย มีลวดลายนะครับมีการห้อยกระตุ้งกระติ้งนะครับสวยงามนะครับตามความ create ของผู้ที่ออกแบบนะครับให้มันสวยงามนะครับ มันรวมถึงวัฒนธรรมนะครับ เข้าไปด้วยนะครับตรงนี้เป็นที่หยอดน้ำอ้อยนะครับเพื่อให้กว่างเนี่ย ไม่ต้องกัดกินเลยครับคือให้ดูดน้ำอ้อยเข้าไปเลยนะครับตรงนี้นะครับนี่มันก็เป็นกลยุทธ์ต่างๆนะครับที่จะสร้างความได้เปรียบให้กว่างของตัวเองนะครับในการชนกันกับคู่ต่อสู้นะครับเราก็จัดเต็มที่นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมกับคุณพ่อของผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็ได้ข้าวกล่องฟรีด้วยนะครับมา รับฟังวิทยากรเขามาบรรยายชีวิตกว่างแล้วก็วิถีชีวิตในการใช้วัสดุรอบตัวในการทำอาหารของกว่าง เราอยู่ตรงไหน ทำยังไงนะครับก็สวัสดิ์ก็ได้ไอเดียไปแล้วนะครับเดี๋ยวเย็นนี้นี่แยกแม่แล้วนะครับ
ช่วงกินข้าวนี่ก็มา
อันนี้ดูแม่กวางเป็นแล้วนะครับ
แวะดูได้นะครับเดี๋ยวเราจะตั้ง
เนี่ย